สวัสดีครับ สวัสดีช่วงค่ำของคืนวันพุธที่ 17 พฤศจิกายน 64 นะครับ ทุกท่านครับ ข่าวสารมาตรการในวันนี้อาจจะยังไม่มีเรื่องอะไรใหม่นะครับ แต่จะขอพูดเรื่องต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับ ที่ผมได้รายงานข่าวความคืบหน้าของการรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงต้นปี 65 นะครับ ความคืบหน้าล่าสุดนะครับ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากเมื่อวานนี้ก็คือทางเว็บไซต์ PPTV HD นะครับ ได้พูดถึงนะครับแหล่งข่าวที่มาจากรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง แล้วก็สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ซึ่งก็คือเจ้าของโครงการนั่นเองนะครับ มีประเด็นในเรื่องของเรื่องใหม่ก็คือหลักเกณฑ์นะครับ เราได้ยินมาน่าจะเป็นปีแล้วนะครับ ที่จะมีการเปลี่ยนหลักเกณฑ์ส่วนบุคคลที่เป็นรายได้ส่วนบุคคลมาเป็นรายได้ครัวเรือนนะครับ เราก็ได้ยินแบบนี้มาตลอด แต่ล่าสุดเมื่อวานนี้ กลายเป็นว่าอาจจะมีการใช้ 2 เกณฑ์ควบคู่กัน ก็คือยังไม่ได้ยกเลิกเกณฑ์รายได้ส่วนบุคคลนะครับ คือดูทั้งเกณฑ์รายได้ส่วนบุคคล แล้วก็เกณฑ์รายได้ครัวเรือน แล้วเกณฑ์รายได้ครัวเรือนนั้นก็ไม่ใช่อย่างที่หลายๆคนเข้าใจ เกณฑ์รายได้ครัวเรือนนั้นไม่ได้เอามารวมกันทุกคนแล้วก็ตัดสิน แต่จะเอามารวมกันแล้วหารจำนวนคนนะครับ ก็คือเป็นรายได้เฉลี่ยอีกทีหนึ่งนั่นเองนะครับ แล้วก็เรื่องใหม่ก็คือ ก็อาจจะมีการพิจารณาดูในเรื่องของใครที่ใช้สินเชื่อผ่อนรถยนต์อยู่ ก็อาจจะเอาข้อมูลนี้ดึงมาตรวจสอบควบคู่กันไปด้วยนะครับ นี่คือความคืบหน้าที่เป็น แนวทางนะครับที่ทางเจ้าของโครงการนั้นให้ ข่าวออกมา แต่อย่างไรก็ตามนี่ยังไม่ใช่ข้อมูลอย่างเป็นทางการ อีกไม่เกิน 2 สัปดาห์เราจะได้รับทราบหลักเกณฑ์ที่ชัดเจนมากขึ้นจากทางการก็คือทางเจ้าของโครงการก็คือกระทรวงการคลังนะครับ แต่วันนี้ผมจะขอมาพูดถึง 2 ประเด็นนะครับที่หลายท่านมีการสอบถามต่อเนื่องมาจากข่าวเมื่อวานเป็นจำนวนมากก็คือว่า หลักเกณฑ์ครัวเรือนนั้นนะครับ อย่างแรกก่อนนะครับ ที่มาทำไมต้องดูหลักเกณฑ์ครัวเรือนนะครับ ข้อ 2 หลักเกณฑ์ครัวเรือนนั้นจะตัดสินได้อย่างไรนะครับ อันที่ 2 ก็คือ การผ่อนรถยนต์ การใช้บริการสินเชื่อไฟแนนซ์ มีประโยชน์อย่างไรนะครับทำไมคนที่มีรายได้น้อยถึงจะไปผ่อนรถยนต์ได้ล่ะ ก็มีคำถามตามมานะครับ ก็จะขอขยายความทำความเข้าใจไปถึงวัตถุประสงค์ที่แท้จริงของโครงการว่าทำไม ถึงต้อง กำหนดแนวทางไว้แบบนั้นนะครับ มาเริ่มกันที่หลักเกณฑ์รายได้ครัวเรือนก่อนนะครับ จริงๆแล้วหลักเกณฑ์ทุกอย่างที่กำลังจะเปลี่ยนนะครับ จากหลักเกณฑ์เดิมของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เดิมมาสู่การเปิดรับลงทะเบียนใหม่ที่จะมีการเปลี่ยนหลักเกณฑ์ใหม่นั้น สาเหตุสำคัญที่ต้องเปลี่ยนหลักเกณฑ์ก็ หลักง่ายๆเลยครับ ก็คือปัญหาของบัตรรอบเดิมนะครับที่พบว่า มีคนหลายคนที่ไม่ควรจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่กลับมีบัตรกลับผ่านหลักเกณฑ์แล้วก็ได้รับบัตร ในขณะที่หลายๆคนควรจะได้รับก็ไม่ได้รับ สาเหตุหนึ่งก็คือในเรื่องของ รายได้ การตรวจสอบรายได้รายบุคคลนั้นก็เป็นช่องว่างสำคัญที่ภาครัฐก็ได้รับรู้แล้วว่าจะดูเพียงรายได้ของ ตัวบุคคลคนเดียวนั้นไม่ได้ ยกตัวอย่างครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับซึ่งเห็นได้ทั่วไปนะครับที่ ครอบครัวนี้อาจจะมีฐานะที่ไม่ได้เดือดร้อน เพียงแต่ว่าสมาชิกบางคนในครอบครัวนั้นไม่ได้ครอบครองอะไร นะครับที่เป็นทรัพย์สินแล้วก็ไม่ได้มีรายได้ที่อยู่ในระบบที่ชัดเจน เมื่อมาลงทะเบียนจึงผ่านเกณฑ์ทำให้ได้รับบัตรทั้งที่บ้านนี้อาจจะร่ำรวยก็เป็นตัวอย่างที่เราน่าจะ รับรู้ร่วมกันมานานแล้วนะครับจึงเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องมีการ เอารายได้ที่เป็น ทุกคนที่เป็นสมาชิกในครัวเรือนมาพิจารณาด้วยนั่นเองนะครับก็เป็นที่มาว่าทำไมต้องดูรายได้ครัวเรือนอันนี้ทุกท่านน่าจะพอเข้าใจได้นะครับ ปัญหาก็คือว่า หลักเกณฑ์แบบนี้หลายท่านก็คงจะเห็นด้วยแต่ปัญหาก็คือว่า แล้วอะไรจะมายืนยันได้ว่า สมาชิกในครัวเรือนนั้นประกอบไปด้วยใครบ้าง และในชีวิตจริงนั้นในแต่ละครอบครัวมีพฤติกรรมที่ช่วยเหลือเจือจุนหรือพึ่งพาอาศัยกันมากหรือน้อยหรือ บางคนอาจจะบางครอบครัวอาจจะไม่ได้พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ฉะนั้นแล้วจึงเป็นคำถามใหญ่ก็คือว่าแล้วรัฐบาลจะเอาอะไรมาเป็นตัวตัดสินนะครับความเป็นครัวเรือนที่พึ่งพาอาศัยกันที่มีการ เกื้อกูลกันนะครับ ถ้าหากว่าตัดสินเพียง ทะเบียนบ้าน ด้วยสามัญสำนึกทุกท่านก็คงจะ รู้สึกได้ทันทีว่าไม่น่าจะเพียงพอนะครับเพราะทะเบียนบ้าน เป็นหลักของการปกครองนะครับเป็นเรื่องของทางในระเบียบของราชการว่าบ้านต้องมีเจ้าบ้านและต้องมีลูกบ้าน ทะเบียนบ้านนั้นเป็นเรื่องของการปกครองซะมากกว่านะครับในเรื่องของทางราชการ ไม่ได้สื่อถึงความเป็นครอบครัวที่แท้จริง ฉะนั้นแล้วหลายท่าน ยังไม่ต้องกังวลนะครับว่าทะเบียนบ้านจะอยู่ที่ไหนแล้วจะกระทบ ต่อการพิจารณาหลักเกณฑ์รายได้ครัวเรือนเพราะว่าภาครัฐก็คงทราบ อยู่แล้วว่าทะเบียนบ้านไม่ได้สามารถที่จะให้ข้อมูลในเชิงครัวเรือนได้ขนาดนั้น ก่อนหน้านี้ผมเคยเสนอข่าวไปหลายท่านอาจจะได้รับทราบก็คือว่าอาจจะมีกลไกเพิ่มเติมเข้ามาเพื่อเป็นการยืนยันว่าครัวเรือนที่แท้จริงของเรานั้นประกอบไปด้วยใครบ้างที่มีการ ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับอย่างแท้จริงอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ของภาครัฐซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อสรุปนะครับอาจจะต้องใช้หลายๆข้อมูลมาประกอบกันซึ่งอาจจะต้องใช้การลงพื้นที่สำรวจด้วยซ้ำเพราะหลักการจริงๆแล้วของการเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการนั้นเราเอา แบบต้นแบบมาจากประเทศจีนนะครับถ้าหากว่าย้อนกลับไป ประเทศจีนนั้นลดความยากจนด้วยการลงพื้นที่สำรวจรายบุคคล 100% นะครับฉะนั้นแล้ว อันนั้นก็จะได้ข้อมูลที่เป็นตามข้อเท็จจริง แต่ของเรานั้นยังไม่สามารถทำได้ถึงขนาดนั้น แต่รอบนี้นะครับถ้าหากว่ามีข้อบกพร่องในเรื่องของการตรวจสอบข้อมูลที่เป็นข้อมูลในระบบมากๆก็คงต้องแก้ไขด้วยวิธีที่ถูกต้องก็คือการลงพื้นที่สำรวจอย่างแท้จริงแล้วก็มีการยืนยันข้อมูลกัน ฉะนั้นแล้วตอนนี้นะครับก็ต้องขอเน้นย้ำว่าหลักเกณฑ์รายได้ครัวเรือนนั้นเรายังไม่ทราบแน่ชัดว่า จะใช้วิธีอะไรบ้างในการตัดสินความเป็นครัวเรือนนะครับแต่ให้ทราบไว้ก่อนว่าที่มาก็คือปัญหาของบัตรสวัสดิการรอบแรกนะครับก็คือปัญหาของบางท่านที่อาจจะไม่ควรได้รับแต่ก็ได้รับนั่นแหละครับนี่คือสาเหตุว่าทำไมต้องเปลี่ยนมาเป็นรายได้ครัวเรือนและจะตัดสินโดยอะไรนั้นยังเป็นโจทย์ใหญ่ที่ภายใน2สัปดาห์นี้เราอาจจะได้รับทราบรายละเอียดมากขึ้นนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยนำเสนอข่าวว่าอาจจะมีในเรื่องของผู้นำชุมชนเข้ามาช่วย ยืนยันนะครับก็ หลายท่านก็แสดงความคิดเห็นไปในทิศทางต่างๆนานากันก็เดี๋ยวรอความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประเด็นแรกจบไปนะครับเรื่องรายได้ครัวเรือนเรารู้ว่าที่มาว่าทำไมมาเอามาแก้ปัญหาอะไรนะครับแต่ตัดสินโดยข้อมูลอะไรนั้นรายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารอติดตามนะครับประเด็นที่2ทำไมถึงต้องเอา ในเรื่องของสินเชื่อรถยนต์การผ่อนรถยนต์หรือการครอบครองทรัพย์สินต่างๆมาประกอบด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นการแก้ไขปัญหาง่ายๆเลยครับก็คือว่า รายได้ของแต่ละคนนั้นมันไม่ได้อยู่ในระบบเสมอไป ก็คือไม่ใช่คนที่ทำงานประจำไม่ใช่คนที่อยู่ในระบบ ไม่ได้มีนายจ้างเป็นอาชีพอิสระกลุ่มนี้ เรื่องของรายได้ของตัวเองที่จะ นำมาแจ้งต่อภาครัฐนั้นก็คงเป็นคำถามสำคัญว่าแต่ละท่านนั้น แจ้งตามข้อเท็จจริงแค่ไหนนะครับ ซึ่งก็เป็นปัญหาหนึ่งของบัตรรอบที่แล้วเช่นเดียวกันใครที่อยู่ใน อาชีพอิสระที่ไม่ได้อยู่ในระบบนะครับก็สามารถที่จะ แจ้งรายได้นะครับที่อาจจะเป็นจริงหรืออาจจะน้อยกว่าความเป็นจริงก็ได้ แต่สิ่งที่ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ก็คือไม่สามารถที่จะปฏิเสธได้ก็คือการที่ท่าน ซื้อทรัพย์สินมีข้อมูลอยู่ในระบบ ฉะนั้นแล้วมันก็สามารถสะท้อนกลับไปถึงรายได้ของท่านได้เช่นเดียวกันนะครับก็คงนำมาเป็นตัวช่วยนะครับสำหรับผู้ที่ ประกอบอาชีพอิสระนอกระบบนะครับที่ เป็นการป้องกันนะครับการแจ้งรายได้ของตนเองที่ ไม่ได้สอดคล้องกับข้อเท็จจริงนั่นเองนะครับก็เป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องไปดูการผ่อนรถ หลายท่านก็สงสัยว่าถ้ารายได้น้อยทำไมผ่อนรถได้ก็นั่นแหละครับ เพราะว่ารายได้อาจจะไม่ได้น้อยแบบนั้นจริงๆการผ่อนรถก็คงนำมาตรวจสอบย้อนกลับไปว่า รายได้อาจจะเพียงพอและอาจจะมากพอก็ตีกลับเป็นรายได้ต่อปีได้เช่นเดียวกันนะครับ นี่คือ2ประเด็นที่ อยากจะนำมาแจ้งเพิ่มเติมในคลิปนี้อย่างไรก็ตามที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนะครับเป็นเพียงการพูดคุยทำความเข้าใจ ยังไม่มี หลักเกณฑ์ออกมาอย่างเป็นทางการนะครับก็คาดว่าอีก2สัปดาห์ ก็อาจจะได้รับทราบข้อมูลเพิ่มเติมซึ่งคำว่า2สัปดาห์นี้ก็มาจากแหล่งข่าวเมื่อวานนี้ที่ผมแจ้งนะครับก็คือทางช่อง PPTV HD นะครับก็ถ้าหากมีข่าวสารเกี่ยวกับการรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพิ่มเติมนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบ ในคลิปต่อไปนะครับ